รวมรถมือ 2 JK ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถ Toyota altis นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถปี 07 ค่ะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ตัว G เกียร์ Auto เป็นตัวสุดท้ายของโฉมนี้นะคะ ตัวท๊อปสุดในรุ่นด้วยค่ะ เบาะไฟฟ้า รถเดิมบางค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง บุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบนะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี เดิมๆแห้งๆ เกียร์ Auto ช่วงล่างแน่นเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ ส่วนสีรอบนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ มีแดดเลียนะคะ อายุค่อนข้างหลายปีแล้วเนาะ ส่วนภายในนะคะยังสวยสะอาดดีค่ะทุกท่าน ตัดกับลายไม้ด้วยนะคะ จอเดิมโรงงานติดรถ TOYOTA มีประกัน 2 บวกค่ะ ถึงเดือนธันวาปี 68 เลยนะคะ ไม่แก๊สค่ะ คันนี้น้ำมันล้วน เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ ใช้งานได้สบายค่ะ บุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบ แอร์แบ็กอยู่ครบนะคะ เอกสารพร้อมโอนและผู้ขายยังสามารถรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ ราคา 65,000 บาทค่ะ สามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อย สนใจโทรคุยติดต่อสอบถามด้วยตนเองโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ